เป้าหมายการเรียนรู้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีกำจัดแมลงคลานในบ้านและสวน ด้วยดินเบา แบบง่ายๆ ได้ผลจริง และปลอดภัยกว่าที่คิด ความเป็นมาและความสำคัญ เคยไหมคะ ที่เปิดประตูบ้านมาเจอเหล่าแมลงคลานทักทาย ทั้งมด แมลงสาบ หรือแม้กระทั่งตะขาบ จะฉีดสเปรย์ก็กลัวสารเคมีตกค้าง เป็นอันตรายต่อเด็กและสัตว์เลี้ยง ดินเบาจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นสารธรรมชาติ ปลอดภัยและใช้งานง่าย เนื้อหาหลัก หนึ่ง. ดินเบาคืออะไร ดินเบาหรือ Diatomaceous Earth ดี อี คือซากฟอสซิลของไดอะตอม ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดี่ยวขนาดเล็ก เมื่อมองด้วยตาเปล่าจะเป็นผงสีขาวละเอียดคล้ายแป้ง แต่เมื่อส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ จะเห็นว่ามีรูปร่างคมๆ เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เป็นตัวการสำคัญในการกำจัดแมลง สอง. ดินเบากำจัดแมลงได้อย่างไร ผงดินเบาเหล่านี้จะไปขีดข่วนผิวของแมลงทำให้แมลงสูญเสียความชุ่มชื้น และตายในที่สุด ฟังดูโหดร้ายนิดหน่อย แต่การกำจัดแมลงแบบธรรมชาติจริง ๆ สาม. วิธีใช้ดินเบากำจัดแมลงในบ้านและสวน หนึ่ง. โรยผงดินเบา โรยผงดินเบาในบริเวณที่พบแมลงบ่อยๆ เช่น ตามรอยแตกของพื้น ผนัง ขอบหน้าต่าง หรือรอบๆต้นไม้ในสวน สอง. ทำเป็นแนวกัน โรยดินเบาเป็นแนวรอบๆบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงคลานเข้ามา สาม. ใช้กับเครื่องพ่น ถ้ามีเครื่องพ่นผง สามารถใช้พ่นดินเบาไปยังซอกมุมต่างๆ ได้ง่ายขึ้น สี่. ผสมน้ำ สามารถผสมดินเบากับน้ำ แล้วนำไปฉีดพ่นตามต้นไม้ เพื่อกำจัดแมลงที่กัดกินใบ ข้อควรรู้ หนึ่ง. เลือกชนิดของดินเบา ดินเบามีหลายชนิด ควรเลือกชนิด Food Grade สำหรับใช้ในบ้านและสวน เพราะปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สอง. ระวังการสูดดม แม้ดินเบาจะปลอดภัย แต่การสูดดมผงเข้าไปก็ไม่ดีต่อปอด ควรสวมหน้ากากขณะใช้งาน สาม. ดินเบาเมื่อเปียกจะหมดประสิทธิภาพ หากฝนตก หรือบริเวณที่โรยดินเบาเปียกชื้น ต้องโรยใหม่ ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ลองนึกภาพว่าคุณมีแป้งทาตัวเนื้อหยาบๆ แล้วเอาไปทาตัวแมลง แมลงก็จะรู้สึกคัน ไม่สบายตัว และในที่สุดก็จะขาดน้ำตายไป นั่นแหละค่ะ หลักการทำงานของดินเบา สรุปจุดสำคัญ ดินเบาเป็นสารกำจัดแมลงธรรมชาติที่ปลอดภัย ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพ แต่ต้องเลือกชนิดให้ถูกต้อง และระมัดระวังการสูดดม แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ใช้ดินเบาในการกำจัดมดในครัวเรือน โดยโรยตามทางเดินของมด ใช้ดินเบาในการกำจัดเพลี้ยอ่อนในสวน โดยผสมน้ำแล้วฉีดพ่น ใช้ดินเบาในการกำจัดหมัดในสัตว์เลี้ยง โดยโรยดินเบาบนที่นอนของสัตว์เลี้ยง ปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนใช้นะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดู รับรองว่าบ้านและสวนของคุณจะปลอดจากแมลงคลานกวนใจได้อย่างแน่นอนค่ะ